เสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์สวนเอลซิงอีกรอบนะครับ แชมป์หมอแคนแห่งประเทศไทย เข็มพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับพี่น้อง ของแท้แน่นอนบ่แม่นปลอมบ่แม่นแย่ ไปเป่าแคนทางใดครับว่าไปประกวดว่าสันไปล่ามาเบิด ทั่วประเทศไทยไปโลเกียรติยศโล รางวัลได้มาเบิดทุกโลครับพี่น้อง ไปยามเพิ่นอยู่เฮียนแล้วกวางอากลาก เทิงโลเทิงถ้วยหงายเบิ่งถ้วยได้ละมีแต่ถ้วยว่อโลด คือสิแม่นแต่ว่อวัดน่ะล่ะผมว่า
ว่าวัดจังได๋
ว่อหยังสั่น
เพิ่นประกวดอยู่ในวัดเพิ่นเลยเหมิดโลซั่นเด้เพิ่นเลยเอาถ้วยให้
ว่อนั่นละว่อวัดน่ะ
ว่าสวน
โอ้ยหนีเนี่ยนะ ถ้าสิมาว่าว่อสวนอีกอยู่เนี่ย <laughs> ขอได้รับความขอบคุณจากปลาร้าบองตาพระบิดานั่นแหละครับ <laughs> ซื้อปลาแดกปลาร้าเมื่อนี้เฮาแถมฟรีแคบหมูตาขี้ไข่พระบิดาไปเลยล่ะครับ ได้ยินเสียงแค้นหาวคิดเห็นเข้าแต่เป็นหนุ่มแน่บ่น้อยพ่ออีแม่เฮาก็ได้ เป่าเกี่ยวสาวบันนั่นเป่าเล่นสาวบันนี้คือสิเฒ่าบ่เป็นดอกเนาะแม่เสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่อวยเอกลักษณ์คลำแพ่งไว้อีสานเมืองอีสานเฮานี่เมืองนี้นำน้ำซุ่มปลากุ้มบ่อนคือแขกแกงหางปลานั่งห้องคือขางฟาลันขั้นบจักจันห้องปานฝ่าลวงบนยาเสลืมถิ่มพ้องพันพี่น้องเก่ายาศิละโคเสือไปหลงย่องผู้อื่นดียาเสลืมถิ่มพักกระเดากกเก่าบาดไปละลาบก่อยจังเสือเอาถึงโอ้ยแม่นผัวผู้ใดมาโกแท้นอ จะได้สิได้หุ่นดีคือไอ้ทิศข่อยนี่นอย่างน้ำกลนกันปานเป็ดหน่อยสิไปกินเงี้ย <laughs> กราบสวัสดีอีกสักครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับยังเป็นทางการขอกราบนมัสการเถรานุเถระกราบสวัสดีไปทางผู้นำหมู่บ้านของเฮาสิเป็นท่านผู้ใหญ่ตลอดถึงผู้รักษาการรักษางานบัดสุกรรมสุไฟครับขอกราบสวัสดีคณะศรัทธาเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตด้วยนะครับพี่น้องชาวบ้านของเฮาผู้มีจิตเป็นไทยผู้มีใจเป็นบุญเป็นมหากุศลครับในรูปแบบของลำกลอนประยุกต์เทื่อแรกแหกหมานบ่เคยมาจักเทื่อมามื้อนี้ก็มาขอฝากเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนอีแม่ของเฮาในเด้อขอบพระคุณห้องน้ำห้องทาให้ลูกไส้ลูกสาวคณะหมอลองหมอลำเขาโลดลูกหลาเอ้ยว่าสั่น ปวดนักปวดเบาเขาเลยว่าสั่นแม่เปิดมาให้ลูกให้เต้านี่แหละจะเป็นเพิ่นดีกักซะผู้สาวเก่ารุ่นนี้แหละครับรุ่นนาห้านนี่ละ รอยยิ้มของเธอช่างบาดตาบาดใจรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำหมากนี่แหละครับ <laughs> เอาแม่ก้อนสิพาพี่พ่อน้องเข้าไปมวนไปซืนครับยกแรกแขกหมานที่ระวัดความที่มั่นขออนุญาตไหวอ่อยยกครู่เป็นหลักการธรรมดาสะก้อนคุณแม่ อยู่น้ำอีแม่สะก้อนลูกอยู่น้ำแม่สะก้อน อีพ่อลำก่อนนะ <laughs> ที่ระวัดหน่อย สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ เอาเสียงมอนิเตอร์แค่นลงอีกน้อยหนึ่งครับ โอเค โอละนอ เย่กับน้องบ่จูงแขนกันมานี่เนาะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละนี่มาลำปูลำก่อนขนาดไม่ก่อนอื่นก็ขอสำรวมจิตสำรวมใจสำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากร ระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์สอนผู้ประสิทธิ์ประสาทให้แล้วจังว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ คุณพระพุทธรัตนไตรยัง คุณพระธรรมรัตนไตรยังสังฆรัตนไตรยัง นี่คือคุณพระศรีรัตนตรัยวากุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโป โคตโม สีสีสีอาริยะเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุเนอจงมากัง จงมา เหลี่ยมย่ำลำ ไว้ โอ้ยอย่าไปเฮ็ดไอ้ถอยคอยถอยเถาะ ไอ้ทิศกะลั่นปะนะ <laughs> นั่งอยู่นั่นละแม่มือบัดนี้นอนหงายเจอเบอร์เพชรค่อยสั้นเธอเลยอยู่บัดนี้ โอ้ยเนาะ อนาคตค่อยสิเป็นแนวนี้บ่บู
ผู้ใดก็จะมาบอกไปกินเหล้าเด้อมื่อนี้ ข่อยย่านก็กินถือร้านเดียวกันกับสองคนนี้
บ่หวิดบ่หม่มดอกเจ้า นี่ละไล่ต่อไปใส่หมวกอีโมงนั่งพับเพียบอยู่เนี่ย แนมบงมูตาเหลี่ยมมองมองอยู่บัดนี้โอ้ย โอละนอ นอน นอ พระคุณ ขอมอนิเตอร์ไม่ขึ้นอีกไหมล่ะ เอาละนี่ละว่าสาธุเด้อ สาธุเด้อข้าขนบน้อมนี่ไปทุนเกตเกษานึกถึงคุณครูบาให้แผ่กลุ่มปก
เจ้ายังเฝ้าล้ำถั่วเพิ่นบ่เบิ่งเฮาดอก
ถามไป เอาสาทอไปพร้อม โอ้ยเนาะ บ้านละคนดอกแม่ ให้ลำบันไดมีสู่บ้านแต่ว่าบ้านมาอีกแล้วนั่นน่ะ เอาละฮะนี่ละภาษาธุเด้อ สาธุเด้อขาขนบนมในไปทุนเกตเกษานึกถึงคุณครูบาให้แผ่กลุ่มปกเก้าคุณนันได้คุณประสงค์องค์เจ้าทางสมัยมาเลี่ยมให้มาเทมมาเทบข้าไปคุณแก้วสู่ประการไปนั้นละไปไปเบิดทุกด้านทุกด้านมาเท่าว่าทั่วโลกาให้มาในสู้สักกะซอยป่องปกป้องสองคือเจ้าบิดาพ่อและแม่ลูกข้าเป็นละแผ่นพื้นขยำเขาขบากรวันนี้ได้กบ้านในลูกเดือดร้อนไปลำมาซอยให้งานบุญขอพระคุณทั้งหลายให้ในระดำลำบางให้มาเทมข้างเวลาลำลองเอวมือนี้เสร็จลาปทุกวินานแล้วจะมาขึ้นสู่วงขอเซินเดอเซินไปเบิดสู่ทรงคงขอบจักรวาลในบาดาลหัวคิดดังใจประสงค์หมู่ขยาได้มีแนวยุ่งให้ลำวดีกากันมือนี้ละลำเสงกันอย่าได้พีดพระพังหลังหน้าอย่าลงให้คนสาหาเด้อละเป็นปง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 เท่าทั่วปัตตภีคุณละภาษีอาริยเมตไตขยาเสียไรว่างเว้นอย่าได้มีละเว้นต้องสนองนำคำซอยให้มาคอยผู้พิทักษ์หาไว้เอาเอกอนยาสีได้คเดินละเป็นเดือดตอนละบทละบาดการแสดงให้นี่มาแฝงมาสู้ลำดูกับผมบางให้มาไปในทางให้อย่าลงว่าไหลทางอื่นผมนั้นเด้อขอยืนต่อสู้ความรู้ให้เรียนไหลขอเซินเดอเซินพระเทพทอนไทยสถิตแผ่นเดือนสวรรค์เวสสุวรรณกุศลาเมฆลาดวงสเหมาคอยหลีเยี่ยมเทียมชิงยาได้ห่างจงลามาเป่งหนทางให้ผู้ขานึกได้ให้ไว้หลิวเลยให้ไว้หลิวเรียนไหล ผู้นั่งไต่ห่มบักเผากับมันใจมันใจวันต่อ
หน่วยแห่งกัน
หน่วยแห่งมันไข่ตัว บักดิบดิบนี่แล้ว เอาเงียนเบิ้งดูดูใหญ่เอาเงียนเบิ้งดูดูก็สิเบิ้งซอยมุเจ้าดอก ศรัทธาเจ้าไปทำมาท่านแจกใจคนก็ได้นี่มากล้นนี่มาเต่าห่วมงานถูกหมู่บ้านส่งข่าวไปหาบอกเวลาทำบุญไปห่วมกันละวันนี้ลุงหรือป้าบัวเอาอาน้องพี่ลุงหรือป้าบัวเอาอาน้องพี่ใดเมื่อสันวันดีก็เลยมาโตก็แต่งตาประเตรียมพร้อมสู่แนวตกขะแตงเลี้ยวกบเครื่องกองบุญลุงทุนไปกระบอได้มีแนวอุ่นใส่ปานเกบมีละแนวเขียวคุณใส่ปานเกบมีแนวเขียวคุณสมกับมาเป็นบุญกระบอได้ขาดแต่ขอกระบกพองอย่างใดถึงนั่นละเทบานละหนึ่งบ้านไตไหลหลังมาโฮมสมใจมากก็คือละกินของใส่ปลาจาละแกงจักตัวไปคมนัวขัวไก่ ขัวไก่บะจักลาบใส่เพกระถึงก่อยใส่บีนอกจากนี้ไปเทละเครื่องของหวานเอามากินเอามาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่เลี้ยงพี่สมประทางเพื่อมีกระทำบุญส่วนนี้ให้สมดำดังบังขอบพระคุณอีกครั้งอีพยังใจบุญขอบพระคุณเด้อครับผู้รับฟังวันนี้ดีบอดีกะให้พากันยอง กันยงบลำมาชันลองบลำมาชันลองให้พี่น้องมาสื่นเอาให้มันคึกคืนกับวันนี้บอนการตัวผมขอบคุณละพระแม่ ตัวผมขอบคุณละพระแม่คนเฒ่าคนแก่ที่มานั่งฟังลำ บางคนไอ้มาละแต่หัวคำบางคนไอ้มาละแต่หัวคำละมาเชียมาลำให้ผมขอขอบคุณเป็นบุญละและวาสนาเป็นบุญละและวาสนาที่จังผมมาขอบคุณขอบคุณวันนี้ละเจ้าภาพทบุญวันนี้ละเจ้าภาพทบุญขอพระคุณที่ให้ผมมาลำขอพระคุณที่ให้ผมมาลำหัวอกซ้ำแนวชีวิตหมอลำขมันต่อยมาตำมันตำขมันต่อยมาตำถึงพลัมปองปอนปานนั่นกบอดีขอบคุณทุกคนที่นี่ขอบคุณทุกคนที่ดีถ้าน้องถ้าพี่ผมขอขอบคุณโปรดจงเกื้อหนุนคำจูนโปรดจงเกื้อหนุนคำจุนขอพึ่งใบบุญกับแฟนทุกคนหมอลำเหลือศิลปิน หมอลำเหลือศิลปินว่าน้ำตาไหลลีนลำบากละบนร้อนลีละไปทุกแห่งหนร้อนลีไปทุกแห่งทุกคนขอขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาศรัทธาเจ้าผู้มีใจเพื่อแผ่ขอบพระคุณพ่อแม่ทญาติพี่น้องขลุงป่าสุคนบุญมากล้นได้มาละหวมศรัทธาไปหาลานมาลำคำคืนยืนปอนไอหมอลำก่อนหมอลำก่อบอนคือลำสิงกระบอมเพียงสะติงบ่มีเด่งมีฮอนเด้งมีฮอนบ่มีเด่งมีฮอนมีฮอนบ่มีเด่งมีฮอนใส่ตะกอนล้วนลดไปลงมวนใส่แขนดินแดนแห่งเมืองอีสาน โอ้เนาะ ว่ามันดีคักซะ ผู้สาวเก่า <laughs> ดินแดนแห่งเมืองอีสาน ดินแดนแห่งเมืองอีสานละตั้งแต่โบราณ ไอ้ฟังละหมอลำกลอน วันนี้ผมขออวยพร วันนี้ผมขออวยพรให้เจ้าภาพถาวร ทุกท่านถาวรให้มีเงินเป็นกอง นึกทองให้ไหลมาเทมาเดิม นึกทองให้ไหลมาเทมา ถ้าเข้าทางป่าให้ไหลมาเต็มบ้าน มีแต่สุขเกษมสำราญ ขอให้บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวย บุญบันดาลให้ร่ำรวยร่ำรวย อวยพรให้อย่ามีโรค มีภัยเข้ามาใกล้มาพานเดิม มาพันอย่ามาใกล้มาพันให้ได้กินผลทัศนุกนับ แต่แบ่งแรงเสาใส่กระเป๋า แรงเสาใส่กระเป๋า งวดสิมาอย่าลืม 06 อีกเด้อแม่เด้อ